เฮ้ยภูมิ ห้องนี้มันห้องอะไรวะ
ก็ห้องสตูดิโอไง เอาไว้ตัดต่อวิดีโอ แต่ไม่มีชาเขียวอีกนะเว้ย
อ๋อ ฮะ แล้วเรามีเรียนวันไหนวะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง มีเรียนพรุ่งนี้พอดีเลยว่ะ
อ๋อ น่าสนใจ